เพื่อนๆตัดต่อคลิปแบบนี้เป็นกันหรือยังคะ อยากจะบอกว่ามันทำง่ายมากๆเลยนะ ถ้าไม่เชื่อเราไปลองทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถ่ายคลิปกันก่อนดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกจัดฉากหาตำแหน่งที่เหมาะสมที่เราจะไปอยู่ตามจุดต่างๆก่อนค่ะ เราจะมานั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวแรกกันก่อนนะคะ ลูกเกอร์ก็ไปนั่งเก้าอี้สีดำลูก อย่าขยับเก้าอี้นะ นั่งแบบเมื่อกี้ นั่งแบบเมื่อกี้ เออ กระดิกขาด้วย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เสร็จแล้วลูกเกอร์ไปยืนหลังโอ่งลูก แล้วก็ bye bye อย่างนี้เลย bye bye เออ bye bye อยู่อย่างนี้นานๆหน่อย ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เราเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดสิ้นสุดที่เรานั่งเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดเริ่มต้นที่เรานั่งเก้าอี้ตัวสีดำค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดสิ้นสุดที่เรานั่งเก้าอี้สีดำค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดเริ่มต้นที่เราอยู่ที่โอ่งค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ กดที่คลิปหน้าสุดหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อน คลิปของเราจะเลื่อนลงมาอยู่ในบรรทัดที่สองค่ะ กดที่คลิปด้านบนอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อน ตอนนี้คลิปของเราจะเรียงต่อกันสามบรรทัดแล้วนะคะ จิ้มที่คลิปสุดท้ายหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask ค่ะ เลือกวงกลม กดค้างที่วงกลมแล้วลากไปตรงเก้าอี้สีดำค่ะ ขยายวงกลมและปรับขนาดให้พอดีค่ะ ถ้าสีคลิปไม่เสมอให้เพื่อนๆเลื่อนลูกศรตรงนี้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ จิ้มที่คลิปที่สองหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask กดที่วงกลมค่ะ กดค้างที่วงกลมแล้วเลื่อนมาหาน้องที่นั่งอยู่ด้านหน้าค่ะ ขยายปรับขนาดให้พอดีค่ะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปนี้ไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปวิดีโอไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ